สำหรับสาวๆที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งสำหรับใช้ทำความเร็ว วิ่งฝึกซ้อมหรือใช้ในการแข่งขันรายการวิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะระยะสั้นหรือมาราธอนต้องรุ่นนี้เลยค่ะเพราะตัวรองเท้ามีน้ำหนักเบา และอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีมากมาย ไม่ว่าจะเป็น upper ผ้าตาข่ายลักษณะกึ่งโปร่ง ระบายอากาศได้ดีและมีความนุ่มไม่สะสมความร้อนพร้อมพื้นชั้นกลางอย่าง Lightstrike Pro ที่ผสมกับพื้น Lightstrike อย่างละครึ่งรองรับแรงกระแทกได้ดีผสานกับแท่งคาร์บอน ENERYRODS ใต้พื้นเสริมแรงดีดและส่งพลังงานกลับสู่เท้าได้อย่างรวดเร็ว ให้ผู้วิ่งใช้แรงวิ่งน้อยลงและก้าวเท้าได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับพื้นชั้นนอกยาง Continental TM ยึดเกาะยอดเยี่ยมพื้นเปียกก็ไม่กลัวค่ะ แม้หน้าตาโดยรวมจะไม่แตกต่างจาก Ultraboost 21 เท่าไรนัก แต่แน่นอนว่าเมื่อเป็นรุ่นที่ใหม่กว่า ก็ต้องมีอะไรที่พัฒนาขึ้นกว่าเดิม โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับสีสันที่ดูทันสมัย น่าสวมใส่กว่าเดิม อีกทั้งมีการปรับพื้น Boost บริเวณส้นเท้าให้แคบลงรวมไปถึงความสูงบริเวณหลังเท้า ให้ผู้สวมใส่รู้สึกกระชับมากขึ้น ที่สำคัญคือมีการเสริมชิ้นส่วน support บริเวณอุ้งเท้า เพื่อเพิ่มความมั่นคงและป้องกันอาการเท้าล้ม ส่วนวัสดุ upper ยังคงใช้เส้นใยรีไซเคิล พร้อมพื้นชั้นนอกยาง Continental TM เกาะยึดพื้นผิวได้ดีเหมือนเดิมค่ะ เรียกว่าได้รับการพัฒนากันรุ่นต่อรุ่น ตั้งแต่รองเท้าวิ่ง Ultraboost รุ่นแรกจนถึงปัจจุบัน ความโดดเด่นคือวัสดุที่ใช้ผลิตเป็นพื้นรองเท้า มีคุณสมบัติให้สัมผัสนุ่มสบายและรับแรงกระแทกได้ทุกรูปแบบรุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง Torsion System ที่มาช่วยเพิ่มแรงต้านช่วงปลายเท้า และมีการเสริม Boost ให้มากขึ้น เพื่อให้ทุกจังหวะการลงน้ำหนักมีการดีดตัวที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้วัสดุที่นำมาผลิตทั้งหมดยังเป็นวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง ตามแนวคิดของการเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยค่ะ รองเท้าวิ่ง Adidas ผู้หญิงรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์และสีสันที่ล้ำยุคไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็น upper ผ้าตาข่ายระบายอากาศได้ดี ที่มีการแต่งเติมสีสันและการจัดวางลวดลายที่ดูโฉบเฉี่ยว เสริมด้วยพื้นชั้นกลาง Boost นุ่มเด้งตอบสนองได้ดี มีการผสมสีเพิ่มความน่าสนใจ ที่สำคัญคือบริเวณส้นข้อเท้ามีการเสริมด้วยวัสดุพลาสติกแข็ง เพื่อล็อกและป้องกันอาการข้อเท้าพลิก และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือพื้นชั้นนอกวัสดุยาง ที่ดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจจากชุดข้อมูลคอมพิวเตอร์ เพิ่มความล้ำทุกครั้งที่ก้าววิ่ง จะใส่วิ่งหรือลำลองก็ดูดีค่ะ ถือได้ว่าเป็นรองเท้าวิ่ง Adidas ผู้หญิงที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงสุดจากทางแบรนด์อีกหนึ่งรุ่น โดยเฉพาะพื้นชั้นกลางอย่าง Boost ที่ยังคงความนุ่มเด้งและรองรับแรงกระแทกได้ดี เสริมด้วยเทคโนโลยี LEP 2.0 บริเวณกลางเท้าเพิ่มความมั่นคงและส่งแรงดีดกลับให้กับผู้วิ่ง สามารถวิ่งได้อย่างต่อเนื่องและลื่นไหล ส่วน upper รองเท้าเป็นผ้าถักแบบวงกลม มีความหนาช่วยปกป้องหน้าเท้าได้ดี อีกทั้งยังมาพร้อมกับพื้นชั้นนอกวัสดุยาง Continental TM กระจายเต็มเท้าไม่มีลื่นแน่นอนค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหารองเท้าวิ่งที่มีความเป็นแฟชั่น และสามารถสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วล่ะก็ คู่นี้เป็นตัวเลือกที่ดีทีเดียวค่ะ เพราะมีงานดีไซน์ที่ค่อนข้างคลาสสิกดูดีในทุกมุมมองและเข้ากับเสื้อผ้าได้หลากหลายสไตล์ ทั้งยังโดดเด่นในเรื่องระบายอากาศจึงลดความอับชื้นระหว่างวันได้ ไม่ทำให้ร้อนหรือเหนียวเหนอะหนะ พื้นล่างใช้เป็นเทคโนโลยี Cloudfoam ให้ความนุ่มสบายและเป็นส่วนที่ช่วยลดแรงกระแทกขณะวิ่ง ด้านในเป็นแผ่นรอง Ortholite เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนที่รองรับฝ่าเท้าได้ดีและสามารถถอดทำความสะอาดได้ค่ะ รองเท้าวิ่ง Adidas ผู้หญิงรุ่นนี้มาพร้อมกับ upper ผ้าตาข่ายที่ถักทอแบบไร้รอยต่อ ช่วยให้คุณไม่รู้สึกระคายเคืองตลอดการวิ่ง อีกทั้งยังระบายอากาศได้ดีเสริมด้วยซับในวัสดุผ้าเพื่อเพิ่มความสบายในการสวมใส่มากขึ้น ต่อมาคือพื้นชั้นกลางเทคโนโลยี Boon ที่มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของความ firm และเด้ง ไม่นุ่มจนเกินไปช่วยให้คุณก้าวเท้าได้อย่างต่อเนื่องลื่นไหลและรวดเร็ว สุดท้ายคือพื้นชั้นนอกวัสดุยางเต็มเท้า เสริมการยึดเกาะได้ดีในระดับหนึ่งค่ะ ด้วยการผสมผสานสุดยอดเทคโนโลยี Boost และ Boon ซึ่งต่างก็มีจุดเด่นในเรื่องรับแรงกระแทก เพิ่มความนุ่มเด้งและตอบสนองจังหวะวิ่งได้ดีจึงทำให้รองเท้ารุ่นนี้กลายเป็นที่สุดของความสบาย คนที่รู้สึกว่าวิ่งนานๆแล้วเจ็บข้อเท้าเจ็บเข่าพื้นด้านล่างของรองเท้าจะทำหน้าที่กระจายแรงพร้อมเสริมแรงส่ง ช่วยลดโอกาสบาดเจ็บในลักษณะนั้นได้ ทั้งยังมีการออกแบบรูปทรงของพื้นให้รองรับการเคลื่อนที่ด้านข้างได้อย่างคล่องตัว อีกทั้งในส่วนของ upper ก็ยังเป็นผ้าตาข่ายที่ระบายอากาศได้ดีอีกด้วย ความน่ารักที่สังเกตเห็นได้ทันทีของรองเท้ารุ่นนี้ก็คือ งานเชือกที่ดีไซน์ให้มีขนาดใหญ่คล้ายริบบิ้น จึงแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้สวยแค่รูปเท่านั้น เพราะศักยภาพก็ไม่น้อยหน้ารุ่นอื่น โดยมีทั้งพื้นชั้นกลางที่เป็นเทคโนโลยี Boon คอยรับแรงกระแทกและมี Alpha Traction ที่เป็นตัวช่วยล็อกเท้าให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เมื่อต้องเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ส่วนนี้จะช่วยป้องกันการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนของ upper ก็เป็นผ้าถักเนื้อบางเบา ไม่ว่าจะหน้าเท้าแคบหรือกว้างก็ใส่ได้สบายค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้สวมใส่รองเท้าวิ่งแค่เฉพาะเวลาวิ่ง แต่ใช้เสมือนเป็นรองเท้าลำลองไปด้วย รองเท้าวิ่งรุ่น Fluid Flow 2.0 นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะวัสดุด้านบนเป็นผ้าถักที่มีความนุ่ม ยืดหยุ่นและระบายอากาศได้ดีต่อให้ต้องสวมใส่ตลอดทั้งวันก็จะไม่รู้สึกอึดอัด พื้นด้านล่างเป็นเทคโนโลยีบูนที่โดดเด่นในเรื่องรับแรงกระแทก ลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บเมื่อต้องเดินหรือวิ่งเป็นเวลานานได้ นอกจากนี้ยังมีพื้นรองเท้าที่คงทนและมีคุณสมบัติในการยึดเกาะยอดเยี่ยมอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด